สวัสดีค่ะเบ้นยายอุ่นกกอกค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่ FC ทุกท่านนะเข้าสู่ช่องเบ้นยายอุ่นกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่กระท่อมของแม่อุ่นนะคะ เพราะว่ามี FC นะคะฝาก เงินมาให้กับแม่อุ่นนะคะ
อืม
แม่เท่าไหร่เพื่อนให้มา
อ้าว 500 บาทเนาะเออ
500 บาทนะคะผ่านช่องเบ้นยายอุ่นกกอกนะคะ
เอออันพี่สุภรัตน์บอก
รับพรจากแม่ด้วยเด้อพี่สุภรัตน์ค่ะจากต่างประเทศ
เอออ้าวอันนี้กา พี่สุภรัตน์เนาะฝากต่างมาเฮยายก็ยายก็ได้รับแล้วเด้อกะเฮาอยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮามีความสุขความเจริญเด้ที่เอามาเฮยายกะเฮยายซื้ออันของใส่บาตรกับยายกะลัดซื้อขนมนมเนยใส่บาตรบุญนั้นก็เฮยย้อนไปหาอันพี่สุภรัตน์นั่นล่ะเด้อความเจ็บจำนาใดความไข้จำไม่มีเด้อคือสุขกาพลาใจเด้อจะไปหาเงินเธอจะได้มึก กำไปหาข้ามเธอได้มือกอบหอบกินหอบทาน นอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุด โทษหายมีเฮามาผ่านม่านหายมีเฮามาเบดเด้อนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อเจ้าคิดต่อน้ำก็เฮาน้ำไหลน่องคิดต่อทองก็เฮาทองไหลหยูคิดต่อเงินคำแก้วเฮาหลั่งไหลเฮามาทุกมื้อทุกวัน
แม่บอกด้วย
เด้อ หืม
จบยัง ให้พรเนาะ
ยังไม่ทันจบได้
อ้าว
เบิ่ง
<laughs>
คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง อยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญเด้อสุขกาพลาใจเด้อ
ไม่ขึ้น นี
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้
่
สาธุอายุยืน101 พันภาษาพอเลย
นี่ก็เป็นของพี่นะคะ สุภารัตน์นะที่ฝากแอดเบนมานะคะแต่ว่าถามว่าทำไมแอดเบนถึงให้ช้านะเพราะว่าแอดนะทำภารกิจหลายอย่างนะแต่ว่ามั่นใจได้นะคะไม่ลืมนะคะด้วยบางทีอาจติดภารกิจแต่ว่าสิ่งไหนนะคะที่ผ่านช่องเบนยายอุ่นกกอกนะคะแอดก็จะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้เรียบร้อยสำเร็จเนาะแม่เนาะ
เออ
ไม่ว่ากันนะคะ
กลับแล้ว
ค่ะแม่รับแล้วนะ
เฮอช้าเฮอเร็วก็ได้รับเหมือนเดะเหมือนกัน
ค่ะ นี่ค่ะก็ขอบคุณนะคะพี่สุภารัตน์นะคะที่
อืมยายก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่สุภารัตน์นะคะที่นะคะมอบเงินนะคะให้กับแม่อุ่นนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะด้วยน้ำใจนะคะที่ เมตตานะคะเมตตาแม่อุ่นนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ นี่ก็เป็น ขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะที่ร่วมนะคะเป็น อานิสงส์ผลบุญกับแม่อุ่นนะคะขอบคุณพี่สุภารัตน์นะคะจากน่าจะ FC นะคะจากต่างประเทศนะคะขอบคุณค่ะ